สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ออกมาวิ่งนะคะ เป็น น่าจะเป็นวันแรกที่วิ่งค่ะเมื่อวันก่อนออกมาเดินนะคะ แต่เป็นทำเป็นวิดีโอสั้นนะ แต่ยังไม่ได้ลงเลยนะคะ วิดีโอ อีกวิดีโอนึงก็ตัดวันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ซึ่งก็เป็นการเล่ามากกว่านะ ไม่ได้ถ่ายภาพขายของอะไรให้ดูนะคะ นั่นแหละ วันนี้ออกมาวิ่งค่ะนะ ออกมา รักตัวเองหน่อยก็คือมาวิ่งเนาะมาดูแลตัวเองหน่อยเพราะตัวเองนั่นแหละค่ะ <laughs> นะเอาแต่ทำงานนะคะเราก็ตอนนี้ก็ถือโอกาสเพราะว่า อยู่ที่ฝรั่งเศสก็เข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิซึ่งเป็นหน้าที่ต้อมชอบมากเลยนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เป็นดอกที่เขาใช้ทำน้ำมันนะเดี๋ยวต้อมจะขึ้นชื่อให้นะคะต้อมก็ลืมชื่อไปละ เขาปีนี้เขาปลูกเยอะเลยนะคะปีนี้เขาปลูกเยอะ ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้านค่ะวิ่งเสร็จแล้วนะวันแรกต้อมก็เหมือนกับวอร์มมากกว่าไม่ได้วิ่งไกลมากนะคะไม่ได้วิ่งไกลมาก เพราะว่าจริงๆ ต้อมเนี่ยคิดไว้ว่าปีนี้ต้อมจะเดินนะแต่ปรากฏว่า วิ่งดีกว่านะคะเพราะว่า เข่าเราก็กลับมาดีเหมือนเดิม คือที่แต่ก่อนที่ต้อมอยากจะเดินเนี่ยเพราะว่า มันเจ็บเข่าค่ะตั้งแต่ไปขายของที่ตลาดนัดมันยืนทั้งวันนะ มันยืนตั้งแต่ทำอาหารแล้วนะเตรียมอาหารเตรียมของแล้วนะคะ แล้วก็ไปขายยืนขายจนถึงบ่าย 1 โมงนะ ที่ตลาดนัดต้อมนี่รู้สึกจะ เก็บให้ถึงบ่าย 1 โมงครึ่งนะคะเขาให้เลทสุดเนาะแต่ส่วนมากเขาก็ไม่ได้ว่านะคะเพราะว่าตรงนั้นเขาไม่ได้ใช้ทำอะไรเป็นเหมือน parking นะที่จอดรถของอำเภอเขานะคะ เราเก็บช้าก็ อาจจะมีคนปัดกวาดที่เขาต้องมาทำงานต่อแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าส่วนมากทุกคนก็รักษาเวลานะคะ เห็นไหม เต็มไปหมดเลยค่ะ นะ ดอกไอเนี้ยที่เขาใช้ทำน้ำมัน นึกชื่อยังไงก็นึกไม่ออก นึกออกแล้วดอกคอนซ่าค่ะเนาะถ้าพูดผิดเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะ แต่ดอกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็ปลูก พวกข้าวสาลีข้าวอะไรของเขา นะ เมื่อกี้ถึงไร่แอปเปิลต้องไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะต้อมเดินลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกไปซื้อไปจ่ายตลาดค่ะวันนี้เพื่อมาทำของ ตอนเย็นนะคะ เพื่อเตรียมที่จะขายในตลาดนัดเนาะ แล้วก็ปอเปี๊ยะสดเนี่ยต้อมจะห่อประมาณสักตี 4นะคะ เพราะต้อมจะไม่ห่อไว้ตอนเย็นนะกลัวแป้งมันแข็งนะคะ ตอนนี้ก็ปอเปี๊ยะสดต้อมว่าต้องซื้อนะต้องซื้อเดี๋ยวรถมานะให้รถไปก่อน ไม่ค่อยอยากถ่ายเอาคนเท่าไหร่นะคะ ถ่ายเอาเราดีที่สุด ถือเป็นการให้เกียรติเขาด้วยนะคะ เพราะว่า คนที่นี่ค่ะเขาไม่ค่อยชอบหรอกให้ แบบ เอาหน้าเขานะ ต้อมเคยโดนอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ แต่ถ้าในเมืองเนี่ยต้องไปนะต้องถ่ายสบายเลย ในเมืองเขาไม่ค่อยว่ารู้สึกเขา <laughs> ไม่ค่อยเหมือนคนที่ชนบทเท่าไหร่ต้องเรียกชนบทเนี่ยหมู่บ้านเล็กๆเงี้ยเขาก็จะว่านะคะบางคนนะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางคนก็ทำหน้าไม่พอใจอะไรแบบเนี้ยคือเราดูออกนะคะ เดี๋ยวเข้าบ้านค่ะ เดี๋ยวไปจ่ายตลาดกันนะคะ นี่นะคะ เอากล่องทำความเย็นมาใส่เลยนะ กลัวมันนั่นนะคะ มีเนื้อทำประมาณสัก2 กิโลค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสนะ เข้ามาคุยในรถ เดี๋ยวพอไปนะคะ ก็จะปิดละนะคะ เพราะตรงนี้มันจะมีสถานีตำรวจนะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนเลยบางครั้งเขาก็สุ่มตรวจค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ดีและอันตรายด้วยนะ แต่ส่วนมากต้อมก็มีเวลาว่างที่จะคุยแบบช่วงแบบนี้แหละค่ะนะ อย่างที่บอกเลย จำนวนอ่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ดีต่อใจค่ะ แต่เหนื่อยนะ ดีต่อใจแต่เหนื่อยยอมรับนะ แล้วก็ลูกค้าก็มากดไลค์ในเพจ ส่วนมากก็เป็นลูกค้าฝรั่งเศสนะคะ ที่เขาอยู่แถบแถบต้อมนะ แล้วก็รู้จักกันนะคะ บางคนก็ไม่ได้รู้จักหรอกค่ะ บางคนรู้จักกันจากตลาด บางคนรู้จักจากการที่เขาพูดปากต่อปากเนาะ พรุ่งนี้นะคะ เมนูที่ต้อมจะทำก็มี บาซิลิกก็คือ เนื้อผัดกะเพราค่ะนะทำมาแล้วหลายครั้งนะคะ ครั้งก่อนเนี่ยเป็นเนื้อสับเนาะ ครั้งแรก ๆ เลยเป็นเนื้อที่เราเอามาหั่นเองแล้วมันเหนื่อยค่ะ ยอมรับว่ามันเหนื่อยแล้วก็ราคาแพงกว่า เนื้อสับเนี่ยมันจะราคาถูกหน่อย แล้วก็ถูกใจลูกค้าด้วยแต่ก่อนต้องทำเป็นชุดหนึ่ง12 ยูโรนะ แต่ตอนพอเป็นเนื้อสับเนี่ยเราก็ถัวเฉลี่ยค่ะ อาจจะได้น้อยกว่าพวกไก่หน่อยเนาะ แล้วก็จะมี อะไรอะ แกงนะคะ มีแกงแดงนะคะ แล้วก็มีแกงกะหรี่นะคะ ลูกค้าก็จะชอบนะคะ ต้อมก็ทำอยู่ประมาณสี่ ประมาณสัก แกงเขียวหวานด้วยค่ะ แต่พรุ่งนี้ทำแค่สองเนาะนะคะ ก็มีหลายแกงเหมือนกันนะที่ต้อมทำนะคะ ส่วนมากเน้นไปทางแกงนะคะ เพราะว่าเราถนัดทางนี้เนาะ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่ารถมันแบบ มันแข็งนะ เบรกมันแข็ง โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับแล้วนะคะ ออกมาวิ่งนะคะ ก็เป็นที่ที่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างๆบ้านต้อมเนาะ ไร่แถวนี้นะคะ แล้วเราก็ยังทำของทิ้งไว้นะ คั่นเวลาค่ะ ก็ต้องมาออกนะคะ วันนี้ก็ทั้งเดินทั้งวิ่งนะคะ แล้วแต่เนาะ นี่ คิดถึงเรื่องลูกๆค่ะ เพราะว่าลูกต้อมเนี่ย ไม่ไปเข้าค่ายนะ ลูกคนเล็กนะคะ ตอนนี้เขา 70 ปีละ ทางโรงเรียนเขาไปเข้าค่าย มีเด็กสามคนไม่ไป รวมทั้งลูกชายต้อมด้วยนะ ก็นะคะ มันก็คืออยากเล่าให้ฟังนะคะ คือปัญหามันก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่เขาไม่อยากไปเนื่องจากว่าเขาไปนอนกับเพื่อน แล้วเพื่อนคนนี้เป็นคนที่จะเลือกนอนกับลูกชายต้อมเนาะ แล้วลูกชายต้อมเนี่ยเขาไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบเพื่อนคนนี้นะ คือไม่ชอบใจนะ แล้วก็เขาเคยเล่นกีฬาเล่นอะไรด้วยกันอย่างนี้นะคะ นั่นแหละ เขาเลยอึดอัดที่จะต้องไปนอนด้วยทั้ง 5 วันเลยอะ แล้วครูก็ยินดีคือตกลงให้เขานอนกับคนนี้นะ ต้อมไม่รู้ว่าครูเนี่ยได้ถามลูกต้อมหรือเปล่านะ แต่ว่าหรือว่าเขาไม่พูดก็ไม่รู้นะคะ ต้อมก็ยังไม่ได้ซักสาเหตุว่าขอเปลี่ยนขออะไร แต่เราอะมารู้ทีหลังคนอื่น แบบเพิ่งรู้อะค่ะ วันที่เขาจะไปอะ ก็คือเราก็ก่อนที่วันจะไปคืนนึง เราก็ไปนั่งกินแมคโดกัน ก็นั่งโต๊ะกลมกันเลยทีเดียวนะ ต้อมก็เฮ้อ ลูกเรานะ จะเจอแบบอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราไม่คิดว่าเป็นปัญหาหรอกค่ะ คิดว่ามีอะไรเราแก้แก้ไป เป็นจุดๆไป คือเขาไม่อยากไปเราก็ไม่ให้ไปค่ะ เพราะว่าเขาก็คงจะอึดอัดจริงๆอ่ะ 5 วันเนาะ แล้วเป็นการเข้าค่ายครั้งแรกนะคะ ครูบางคนก็เห็นด้วยนะ ก็เป็นครูประจำชั้นเก่านะคะ ที่เขาเห็นด้วยนะเขาก็บอกว่าดีแล้วที่ทำแบบนี้เนาะ ไม่งั้น นะ คือเด็กเขาไม่อยากไปนะคะ ก็เขาก็ควรจะแสดงจุดยืนเนาะ เราก็อธิบายนะคะ ให้สามีไปบอกครูนะตอนเช้าว่าลูกชายไม่อยากไป เนื่องจากว่า ไม่อยากจากพวกเราอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ใช่สาเหตุเลยทีเดียวนะ มันสาเหตุก็คือมาจาก ของเพื่อนด้วยนะคะอึดอัดที่ว่าต้องไปอยู่กับเพื่อนคนที่ไม่ชอบ แล้วลูกชายคนโตต้อมเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะสนิทกับพี่ชายนะ ไปไหนไปไหนด้วยกันนะคะ พากันไปดูหนัง พากันไปเล่นกีฬาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้น้องไป เพราะน้องเนี่ยเขามาบอกผมเมื่อวานเขาก็ว่าอย่างนี้ ว่าเขาได้นอนกับคนนี้ แล้วคนนี้น่ะ พี่ชายก็รู้จักค่ะนะลูกชายคนโตต้องรู้จัก เพราะว่าเคยไปเล่นฟุตบอลอะไรตามน้องไปอะไรเงี้ย แล้วเขา ลูกชายต้องบอกเขาเกเรจริง ๆ เด็กคนนี้นะเกเรก็คือชอบแกล้ง บางทีก็มีแบบปัญหากับเพื่อนบ่อยๆนะคะ นั่นแหละ แต่ <laughs> ดันมาเลือกลูกชายเรานะ คะต้อมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะเนาะ นี้ต้อมก็เดินกลับไปกลับมา ทั้งเดินทั้งวิ่งนะ นั่นแหละค่ะ คือที่เล่าว่ามันเป็นเจอแบบเนี้ย เพราะว่าเราเนี่ย เรามีลูกนะคะ เป็นคนไทยที่มาอยู่กับเรา แล้วก็มีลูกของเราเอง ลูกกับเนี่ยค่ะสามี ฝรั่งเศสเนี่ยสองคนนะลูกครึ่งนะคะ ลูกสาวตั้มเนี่ยเขาผ่านจุดนี้ไปแล้ว เดี๋ยวมีรถมา มีจักรยานมานะคะ ไม่ค่อยอยากถ่ายเอาเขาเท่าไหร่เนาะให้เกียรติเขานะคะ บางคนเขาเมื่อกี้เขาขอบคุณเรานะ <laughs> เขาเห็นเราหันกล้องหนีเพราะว่าเราไม่อยากถ่ายเอาเขาเท่าไหร่นะ คะ นี่แหละค่ะนะ ก็จะแบบนี้ค่ะ ลูกชายคนโตก็จะเจอปัญหาเรื่องเรียนภาษาไม่ไหวนะเดี๋ยวต้อมจะเล่าให้ฟังนะ ไปไม่ได้อะไรมั่งอะไรมั่งนะสุดท้ายเขาไปได้ค่ะ ชีวิตเขาไปได้ดีเลยทีเดียวนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้อมจะเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนลูกสาวตอนนี้ก็โตแล้วค่ะ อายุ15 ปีแล้วเนาะก่อนเล่าเรื่องลูกชายคนโตซึ่งเป็นคนไทยแท้ๆให้ฟัง เขามาอยู่กับต้อมตั้งแต่9 ปีนะพามาอยู่ด้วยนะคะ ก็ ลูกสาวแต่ก่อนก็ขี้อายนะคะ ไปซื้ออะไรก็โดนเขาแซงนะไปทำกิจกรรมอะไรต้องให้พี่ชายตามประกบนะแล้วตอนนั้นต้อมก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงในทางด้านภาษานะ แล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะ อายด้วยค่ะ ตอนมาแรกๆนะทั้งภาษาก็ไม่ได้เลยนะ เอาพูดภาษาอังกฤษกับสามี แต่ตอนนี้ลูกสาวต้อมเนี่ย แบบคือเขาผ่านจุดนั้นมา แล้วก็ไปได้ดีนะ เรียนหนังสือก็เรียนดีนะคะ เรียนดี ส่วนมากก็อยู่แถวหน้าเลยก็คือเป็นได้คะแนนคือ คนแรกเลยค่ะของห้องนะต้นๆเลยนะคะทุก2 ปีติดต่อกันแล้วนะเขาก็ถือว่า เขาผ่านมาได้อย่างดีนะคะจากคนที่แบบ ไม่ค่อยสู้คนแบบขี้อายลูกสาวต้อมนะแต่ก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ก็คือต้องส่งเขาไปทำกิจกรรมค่ะ ต้อมก็เลือกให้เขาไปทำกิจกรรมกิจกรรมพวกนี้เสียเงินนะคะที่ฝรั่งเศสไม่เหมือนการเรียนในชั้นเรียนนะฟรีนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะเรื่องปัญหา ของลูกนะคะ มันก็มอง ว่าเป็นปัญหาก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะคะแต่สำหรับต้อมมันก็คือเด็ก ลูกของเราเสียโอกาสเนาะ นะคะแต่ถ้าจะ ต้องให้เขาไปอยู่ค่าย5 วันอย่างเงี้ยต้อมก็สงสารนะ คือไปอยู่กับคนที่ไม่ชอบและไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย แล้วรังแกเขาด้วยอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ ต้อมไม่สามารถยอมให้ลูกไปได้เนาะ นั่นแหละค่ะ คือ จริงๆต้อม มาอยู่ที่นี่นานนะคะลูกชายคนโตต้อมเนี่ยมา9 ปีต้อมขอพูดย้อนกลับไปนิดนึงนะ มาตั้งแต่9 ปีเอามาตั้งแต่9 ปีนะคะแล้วเขาก็มาอยู่ที่นี่นะคะ เขาก็มีปัญหาเรื่องภาษาเนาะนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังนะคะปัญหาเรื่องภาษาแล้วก็ ทางโรงเรียนเนี่ยก็แบบเข้าโรงเรียนไหนก็ต้องแบบลูกเธอไปไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยตั้งแต่อยู่ประถมนะคะ เขาก็บอกให้ไปต่อที่อื่นแล้วเราก็ ไม่ยอมรับไปเนื่องจากว่ามี เราผู้ปกครองสามารถตัดสินใจแทนลูกให้ ได้นะคะพอดีต้องพูดเรื่องลูกคนเล็กแล้วนะก็มาพูดเรื่องลูกคนโตเพราะว่า เราเป็นคนต่างชาติมาอยู่ที่เนี่ยมันจะเจอปัญหานะคะ นะเราต้องค่อยๆแก้ไปทีละอย่างนะคะ การเหยียดที่นี่ก็มีนะคะแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าเราจะคิด ว่าเป็นยังไงนะว่า ดีหรือเสียถ้าเราเอาใจไปใส่มากมันก็ทำร้ายเราอะค่ะนะเราต้องปรับตัวให้อยู่ให้ได้เนาะ เดี๋ยวต้องผ่านรถคันนี้ไปแล้วต้องจะ พูดนะคะรู้สึกเขาพาหมามาขึ้นรถแล้ว ต้อมก็ใช้มือจับกล้องนะคะ ตอนนี้ต้อมก็ทั้งเดินทั้งวิ่งนะคะค่ะพอดีจะเล่าก็มีรถมาจอดอีกแล้วต้อมก็ไม่รู้ออกมาจากในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ นะเอามาจอดแล้ว เขาก็น่าจะเดินมานะ <laughs> อาจจะมาจากข้างบนนะคะเพราะในหมู่บ้านต้อมนะเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยค่ะ หมู่บ้านมันจะเป็นอย่างนี้แล้วข้างบนเนินนะก็จะมีบ้านเห็นไหมคะถ้ามองไกลๆจะมีบ้านเนาะคนออกมาขี่จักรยานเยอะมากเลยค่ะช่วงนี้เนาะเพราะว่าอากาศมันดีเนาะ ต้อมแต่ก่อนต้อมก็ไม่ค่อย บ่ค่อยออนซ่อนเท่าใดนะคะบอกเป็นภาษาอีสานซะ เดี๋ยวนี้ออนซ่อนค่ะเวลาหอดหนาหอนนะหอดหนาฤดูใบไม้ผลิเนี่ยโอ้ยออนซ่อนแห้งมันงามหลาย มันดี แต่ว่าตอนนี้เหม็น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 ขี้ปุ๋ยค่ะ <laughs> ต้อมก็เดินไปคุยไปนะคะ เดี๋ยวต้อมจะ ถ่ายไปทางวิวเนาะแล้วก็จะคุยไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นไร่ลูกแพรค่ะ เคยมาถ่ายนะ แต่รู้สึกว่าวิดีโอมันหายไปนะคะ ตอนช่วงที่ต้อมปรับช่องใหม่เนาะตอนนั้นคนติดตามเป็น500แล้วล่ะ500กว่าแล้วนะ ก็เลย เสียใจเหมือนกันนะ ตอนนั้นใจเสียค่ะไม่ใช่เสียใจเนาะก็ไม่นานนะคะ ก็เราไม่ได้หวังอะไรเนาะ เราไม่ได้หวังหมายถึงว่าเราทำเพื่อว่าเป็นงานอดิเรกเหมือนกับ ทำแล้วมันสนุก เราได้ทำเพราะปกติต้อมก็ชอบถ่ายรูปถ่ายกล้องอะไรของต้อมอยู่แล้ว แต่ก่อนก็ทำเล่นๆนะคะ อยู่ในเฟซทำให้ ญาติ เพื่อนที่เฟซดูบ้างอะไรแบบเนี้ยทำเป็น ใส่เพลงใส่อะไรพอมาทำอยู่เนี่ยเราก็โอเค มีคนตามแล้วนะ ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ500อ่ะ พอมาเปลี่ยนช่องเป็นแบรนด์หายไป เหลือไม่กี่คนนะ ต้องเริ่มติดตามใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ เฮ้ยเพลียเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ ต้องมาเล่าเรื่องลูกต่อ เดี๋ยวเลยไป นะ นั่นแหละค่ะลูกชายต้อมน่ะ ก็มีคนแนะนำว่าไม่ต้องยอมรับก็เป็นอาจารย์นะคะเขาเป็นอาจารย์สอนในชั้นมัธยมค่ะ ในชั้นมัธยมเนาะก็เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกับ ไม่ใช่เป็นเพื่อนกับต้อมนะ เป็นเพื่อนกับสามีเขาก็แนะนำว่าอย่าไปรับนะ อย่าไปยอมรับตอนนี้ เพราะเด็กเนี่ยเพิ่งมา แล้วตอนนั้นลูกต้อมเพิ่งมาได้ประมาณสัก2 ปี3 ปียังไม่ถึง3เขาก็ตัดสินแล้วว่าไปไม่ได้นะคะ ภาษาไม่ผ่านภาษา คือไม่ผ่านวิชาภาษาฝรั่งเศสอะค่ะ วิชาอื่นน่ะไปได้อะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆ จะมีผลกับลูกก็คืออะไรแบบเนี้ย แต่ เพื่อนก็แนะนำมาว่าเพื่อนของสามีที่เป็นอาจารย์ ที่สอนในมัธยมเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่าไปยอมรับ เพราะเราเป็นพ่อแม่ เรามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ รับก็ได้ไม่รับก็ได้ นั่นเป็นคำแนะนำของเขา พวกต้อมก็เลย ไม่ตอบกลับไม่ยอมรับนะคะ ก็คือตอบกลับไปก็คือไม่ยอมรับล่ะค่ะนะแต่สามีเขาเป็น คนเขียนตอนนั้นต้อมก็ไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วก็ ลูกก็เลยขึ้นชั้นมัธยม พอชั้นมัธยมที่จะขึ้นไป มหาลัยหรือไปสาย อาชีพหรือไปสายมหาลัยค่ะ ไปทางสูงขึ้นไปอ่ะพูดง่ายๆ เพราะที่นี่จะไม่ค่อยเหมือนระบบไทยหรืออเมริกาเท่าไหร่นะคะ ที่ต้อมดูนะ มาอีกแล้วจักรยานนะ ขอปิดกล้องนะคะ อันนี้ ดอกนี้เป็นดอกของแอปเปิลนะคะ ทางนี้เป็นแอปเปิลนะ ดอกคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่จริงๆพอออกลูกมามันไม่ใช่นะ มันเป็นแอปเปิลนะคะ ตรงนี้เป็นลูกแพรนะคะเขาปลูกไม่เคยเปลี่ยนเลยล่ะนะไร่นี้แต่ก่อนเนี่ยเขาปลูกมาถึงตรงนี้เลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาตั้งแต่ปีที่แล้วมันแล้งนะคะเขาก็เลย เอาต้นมันออก นะต้อมคิดว่ามันก็มีผลเหมือนกันพอเอาต้นออก ต้นที่เหลืออยู่ก็ไม่แย่งอาหารกันเนาะมันก็สวยมันก็งามปีนี้งามค่ะปีนี้งาม เรียกว่างามแล้วกัน <laughs> พูดไทยปนลาวนะคะ นั่นแหละค่ะก็ พอขึ้นมัธยมจะต้องไปสูงขึ้นใช่ไหมมันก็คงจะลำบากเราก็เลยโอเคเราก็คิดว่าที่อาจารย์แนะนำมาก็ถูกต้องแล้วตอนนี้เราก็ไปหาก็เลยให้ลูกไปเรียนสายอาชีพค่ะแต่เป็นโรงเรียนอาชีพแบบ ไหนล่ะ แบบเอกชนนะจ่ายเงินนะคะ ตอนนั้นต้อมก็เป็นคนจ่ายเนาะ นะคะจ่ายค่าเทอมจ่ายอะไรรัฐบาลเขาก็มีจดหมายมาว่าเราต้องจ่ายค่าเทอมเองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตามเขาค่ะไม่มีอะไรทั้งนั้น ตอนแรกๆที่มาก็ฟรีหมดละค่ะเหมือนเด็กฝรั่งทั่วไปเนาะที่มาอยู่ที่นี่เพราะตามแม่มาใช่ไหม พอขึ้นสูงเนี่ยเราต้องจ่ายเองนะคะอย่างเช่นโรงเรียนเอกชน ต้อมก็ไม่รู้ระบบระเบียบเขาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะพอจบ พอตอนที่เรียนสายอาชีพใช่ไหม ไม่รู้เขาเรียนสายอาชีพอะไรหรือว่าเป็นสายอาชีพแบบ คือมันเป็นโรงเรียนอาชีพอะค่ะเวลาไปฝึกงานเราสามารถไปตามร้านก็ได้นะเห็นเขาฝึกงานปีแรกเขาไปร้านจักรยาน ปีที่สองก็ยังไปเกี่ยวกับพวกช่างอยู่ไปร้านจักรยานเหมือนกันนะเขาฝึกงานถ้าต้อมจำไม่ผิดนะคะนั่นแหละเขาไปฝึกงานเกี่ยวกับพวกร้านพวกนี้แหละนะคะแล้ว พอจะจบปีสุดท้ายเนี่ย เขาเปลี่ยนความคิด นะคะเขาอยากไป เป็นช่างซ่อมเครื่องบินนะ ไม่ได้เขาบอกว่าเขาชอบนะคะเขาชอบ เราก็ปล่อยเลยค่ะชอบก็ไปถ้าไปได้ก็ไปอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เขาถ้าเป็นช่างเครื่องบินเนี่ยมันก็จะรายได้มันก็จะสูงขึ้นไม่ขึ้นมานะคะแล้วก็มันสำหรับเขาก็คือมันดีขึ้นมันดีกว่าที่จะอะไรแบบเนี้ย เขาก็ เพราะว่าเขาก็เห็นจากเพื่อนๆเขาที่จากมัธยมต้นไปมัธยมปลายได้อะไรเงี้ยแต่เขาไปไม่ได้เขาก็อยากจะเปลี่ยนในเมื่อไปไม่ได้เขาก็ไม่อยากเป็นอาชีพอะไรแบบเนี้ยนะอาชีพอย่างเช่น ช่างจักรยานหรือว่าร้านขายของอะไรแบบเนี้ยเขาไม่อยากทำนะคะหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอาชีพนะต้อมก็นึกไม่ออกนั่นแหละค่ะเขาอยากไปเปลี่ยนก็ลองไปเปลี่ยนดูก็ เขาก็เขียนการเปลี่ยนสายงานหรือเปลี่ยนสายอาชีพนะคะ ก็จะต้องเด็กก็ต้องไปขอฝึกงานเองนะส่งจดหมายไปนะ ส่งจดหมาย ไปสมัครนะคะ มีหลายอย่างนะจดหมายของเขา อันเนี้ยลูกชายต้อมเขาก็ทำเองนะ แล้วก็ส่งไปเยอะเหมือนกันต้อมก็ได้แต่ให้กำลังใจค่ะเพราะตอนนั้นต้อมภาษาก็ยังไม่แข็งแรงเนาะ ต้อมก็ต้องเรียนของต้อมเหมือนกันเรียนแล้วก็ต้องมาท้องมาคลอดมาดูแลลูกอันเนี้ยทำให้เราไม่ได้ภาษาด้วยค่ะ มาอยู่บ้านน่ะเลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ โอ้โหนะคะ <laughs> วิดีโอนี้มันจะยาวมากไปต้องว่านะ ก็จะสรุปลาไปตอนช่วงที่จบเรื่องราวของลูกชายคนโตนี่แหละนะ ว่า มันก็กว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ เด็ก แต่ละคนที่เป็นลูกครึ่งพ่อแม่เป็นอะไรเงี้ยนะลูกสาวต้อมก็โดนเหมือนกันนะขนาดเป็นลูกครึ่งนะคะ นะแต่ก็เราก็มองผ่านนะคะ มันแก้ไปทีละจุดเนาะ แต่ตอนนี้อ่ะมาเล่าเรื่องลูกชายพอเขาไปเรียน พอเขาเขียนจดหมายไปก็ไม่มีใครรับค่ะช่วงนั้นเนาะไม่มีใครรับเลยไม่มีบริษัทไหนรับ เราเองก็ให้กำลังใจค่ะไม่รู้จะสู้ยังไงเนาะก็คือให้กำลังใจลูก ว่าอย่าท้อ ส่งไปเยอะๆส่งไปเป็นร้อยเป็นพัน ให้มันรู้ไปว่าเขาจะไม่รับเนาะสุดท้ายก็มี บริษัทหนึ่งเขารับค่ะเป็นบริษัทเครื่องบินเล็กเนาะเป็นพวกเจ็ตพวกอะไรแล้วเขาก็สอนบินแล้วก็ไปโชว์ตามงานต่างๆบริษัทนี้นะคะเขารับนะปรากฏว่าลูกชายก็ไป เขาถามกลับมาเขาเล่าให้ต้อมฟังนะว่าเจ้าของบริษัทถามกลับมาว่าทำไมเธอถึงอยากเรียนพวกนี้ เขาก็บอกว่า เป็นความใฝ่ฝันของเขาเนาะ ในตั้งแต่เล็กๆหรือว่าเป็นความใฝ่ฝันที่เวลาเขาเห็น ใน YouTube เห็นในทีวีเนี่ยเขาชอบมากเลยเกี่ยวกับเครื่องบินแล้วมันเป็นความฝันของเขาอะไรแบบเนี้ย เขาอยากจะทำ ตามที่เขาคิดไว้หวังไว้ฝันไว้อะค่ะ นะถ้าเขาได้ รับเข้าฝึกเนี่ย เขาก็จะ ดีใจมากหรืออะไรเนาะเพราะว่ามันเป็นความฝันของเด็กคนนึงอะไรแบบนี้ค่ะ นะแล้วเขาก็รู้นะคะว่าลูกชายต้อมเนี่ยน่าจะเป็นคนไทยแหละเพราะว่าชื่อเขาก็ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นก็นามสกุลก็ไทยด้วยนะเขาก็เลย เขารับค่ะเขียนมาโอ้ลูกชายดีใจมากแล้วก็ไปฝึกงานกับเขาลูกชายตั้งใจมากๆเลยจนเจ้าของบริษัทออกปากชมนะกับสามีกับ สามีของต้อมนะคะว่าลูกชายทำงานดีมากตั้งใจดีมากก็คือเขาได้ทำงานในสิ่งที่เขาชอบนะเขาก็ไม่เหน็ดเหนื่อยค่ะไปฝึกงานตั้งแต่เช้าไม่เคยขาดไม่เคยสายไม่เคยอะไรไปก่อนกลับช้าด้วยนะ สรุปเจ้าของบริษัทก็รักนะ ก็พาเขาไปโรงเรียนสอนเครื่องบินค่ะเป็นเกี่ยวกับเครื่องบินเลยเป็นโรงเรียนที่ติดกับเกอร์โนบนะคะ ใกล้ๆกับเมลองนะ ก็น่าจะอยู่เมลองนะคะติดกับเกอร์โนเบิลนะคะแล้วก็ เป็นโรงเรียนใหญ่มากก็สอนพวกกัปตันสอนพวก วิศวกรที่ซ่อมเครื่องบินสอนพวกช่างที่ซ่อมเครื่องบินนะคะวิศวกร ซ่อมเครื่องบินกับช่างที่ซ่อมเครื่องบินเนี่ยไม่ธรรมดาไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ ช่างซ่อมแล้วอยากไปเรียนวิศวะก็ต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะนั่นแหละ นะ แล้วก็มีพวกกัปตันเครื่องบินอะไรเงี้ยค่ะมีหลายแผนกนะคะโรงเรียนนี้ แล้วก็ไปแนะนำให้รู้จักกับครูเข้าไปลง ไปดูงานของเขาเข้าไปในห้องเรียนอะไรเงี้ยมันทำให้ลูกชายเกิด เกิดความรักในสายอาชีพนี้ขึ้นมาแบบ ชอบที่ไปเรียนแล้วโรงเรียนดีสวยอะไรแบบนี้ค่ะ สุดท้ายเขาก็ พอเสร็จจากฝึกงานเขาก็มาปรับตัวเขาค่ะคือเรียนหนักกว่าเดิมนะต้อมก็ไม่รู้นะคะเขาก็จะ ต้องปรับเกรดขึ้นนะคะเกรดต้องถึงจะได้เข้าเรียนนะปรากฏว่าปีสุดท้าย คะแนนเกรดมานะ เขาบอกว่าเขาสามารถเข้าเรียนได้เพราะว่าเกรดเขาถึงนะคะเพราะว่าที่นี่ถ้าเกรดไม่ถึงก็คือเข้าไม่ได้เนาะ แล้วก็พอเขาส่งไปก็เขาก็รับเข้าเรียนนะคะก็สมใจเขานะคะต่อจากนั้นเขาก็ เรียนจบค่ะเรียนจบช่าง เครื่องบินนี่แหละแล้วก็มาเกิดโควิด ทำให้เขาก็มีความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่แน่นอนเขาก็ไม่ได้ทำตามสายงานนะคะ ที่เขาตั้งใจที่จะทำเนาะ ที่เขาตั้งใจที่จะทำ เขาก็ไม่ได้ทำนะคะแล้วก็ มีหลายอย่างทำให้เขารู้สึกว่า เขาเริ่มที่จะไม่ อาจจะไม่ได้ ตอนแรกเขาจะไปต่อวิศวะใช่ไหมคะเขาก็มันพอมันเป็นโควิดทุกบริษัทเลยปรับคนออกนะคะเขาก็เห็นข่าวเห็นอะไรตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำงานนะคะหมายถึงเพิ่งเรียนจบเนาะ เขาก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสายงานมาเป็นพวกช่างอะค่ะเขาเคยซ่อมเครื่องบินอยู่แล้วใช่ไหม มีพวกนี้อยู่แล้วคือมีประสบการณ์อยู่แล้วเขาก็ทำได้ค่ะพวกช่างทั่วไปแทบจะ ไปได้หมดเลยคราวนี้นะคะตอนนี้เขาก็อยู่ที่โคลนะคะ ก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะคะแล้วตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนย้ายบริษัทที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแต่ก่อนได้บริษัทหนึ่งที่เป็นพวกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็ไปทำนะ บริษัทนี้ใหญ่พอสมควรนะคะเขาก็ไปทำตอนนี้เขาย้ายไปบริษัทใหม่ซึ่งมีสาขาอยู่ ทั่วทุกยุโรปค่ะบริษัทเก่าก็เหมือนกันแต่ว่าไอ้นี่มันจะได้ รายได้เพิ่มขึ้นเนาะเงินเดือนเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้เขาก็อยู่ที่นั่นนะคะอันนี้ก็เล่าคร่าวๆเนาะก็ยาวเหมือนกันค่ะยาวเหมือนกันนะ พอดีต้อมเล่าเรื่องลูกชายคนเล็กก็เลยมาถึงเรื่องลูกคนโตด้วยนะคะนี่แหละการเดินทางของเด็กแต่ละคนนะคะก็ วันนี้ เรื่องนี้นะคะที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเรื่องลูกชายคนโตเนี่ยเพราะว่าเรามีความรู้สึก เกี่ยวกับ คนเล็กอะค่ะเราก็เลยอยากพูดเรื่องลูกๆให้ฟังนะคะวันนี้นะเดี๋ยวต้อมจะออกวิ่งนะคะแล้วก็กลับไปที่บ้านนะคะแล้วก็ไปเตรียมของต่อค่ะบอกเลยว่าตลาดนัดเนี่ย คือต้อมอยู่ได้แล้วนะคะตลาดนัดต้อม ตอนนี้ต้อมทำเรื่องที่จะอยู่ที่นี่แล้วนะคะเป็นการถาวรเพราะว่าต้อมประเมินแล้วว่าตั้งแต่เราอยู่มาเนี่ยเราคือขายได้นะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับบางคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ใน เมืองนอกนะคะ ที่มีลูกนะแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันนะคะ ต้อมก็เหมือนกันนะคะ ต้อมเนี่ยเรียกว่าลูกๆเนี่ยสู้ด้วยตัวเองมาทุกคนเลย <laughs> ต้อมก็คือต้องดูตัวเองอะ <laughs> พูดง่ายๆนะ ลูกเป็นกำลังสำคัญ ตอนนี้พอเขาโตมาเขาก็เป็นทุกอย่างให้เรานะคะ ลูกชายคนโตนะ แล้วก็ลูกผู้หญิงคนเล็กก็แบบ ไม่ใช่ลูกผู้หญิงคนกลางก็ตอนนี้อายุ 15 แล้วนะคะ เขาก็เดี๋ยวปีหน้าเขาจะไปเรียนช่าง เออไปเรียนขับรถนะคะ มีรถจักรยานมาขี่เต็มเลย <laughs> สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ต้อมก็ลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ